มึงอย่าแยกกันเด้ บินอะคอกอีกแล้วมึงหาคอกบินอีกแล้ว ขาหมูไปไหนวะเนี่ยขาหมูบินขาหมู ลงลงขาหมูไปไหนลูก เอา ไอ้เหี้ยกล้องโฟกัสไม่ทันเฉย ไปส่งเขาถึงบ้านอีกแล้วลูกกู โอ้ยลงนู่นทั้งคู่เลยนี่หว่าไอ้ขาหมูด้วย ส่งถึงบ้านเลย แองวินมาส่งถึงบ้านทุกรอบเลย